อันบ้านน้องงิ้ว น้ำเขาบ้านน้องงิ้ว เขาออกข่าวน่ะท่วมขึ้นเรือนใกล้สิเพียงอันนั้นแล้วบ้านหลังที่เขาใส่ภาพมันน่ะ น้องงิ้ววังสะพุงเนี่ย ครับ น้องงิ้ววังสะพุงสิ แล้วเขาลงนั่นหนังสือพิมพ์อ้น ของไอ้เว็บ เมืองเลยถ้ำ ครับฝนแห้งขนาดครับพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยเล่นบ่ได้ ดูแห้งคักแห้งแน่ ท่านผู้ชมกับพ่อชมได้อยู่เด้แต่ว่า หมอลำที่พุ่นน่ะ มันเปียกคักเหลือตนเพิ่น จะให้เพิ่น ได้พักผ่อนซะเพิ่นก็อยากเล่นให้เฮาฟังอยู่ดอก พุ่นน่ะย่านไฟมันช็อตกับพ้องกัน ครับ จังได๋ก็ให้กำลังใจเพิ่น พ้อกัน26มีนา26มีนาฟรี บ้านเพีย26มีนาเล่นฟรีบ้านเพีย ไอ้ ฉลองอุโบสถ ฉลองไอ้บูรณะอุโบสถ26มีนาบ้านเพียนะครับ ครับ โอ้ผมดูพุ่นนะ เอา มันแห้งโพดแห้งโพด ครับ พี่น้องก็มาให้กำลังใจอย่างจัง แต่ละคนก็ได้กำลังม่วน มันหนังบ่เศร้าคักเนาะ มันเทลงมาแห้งโพด ครับพี่น้อง ขนาดฝนตกนี่ถ้าฝนบ่ตกนี่เดินนี่บ่มีหม่องอยู่ ถ้าฝนบ่ตกนะ ครับ อันนี้ฝนตกพี่น้องก็ยังหลายปานนี้ ที่ลานบิ๊กซี เลยนะครับ พี่น้องนี่เยอะมาก6 ทุ่มเกือบจะตีหนึ่งครับ นี่เกือบตีหนึ่ง
อะไรของใครน่ะโทรศัพท์หล่นหรือเปล่า สี่เหลี่ยมนั่นนะคะ
ใช่ไหมครับ ใช่โทรศัพท์ไหม เนี่ย โทรศัพท์หรือว่าไอ้นั่นมันหรือไอ้แบต หรือว่าแบตสำรองบ่ หรือปอกมัน ของใครไม่รู้ ใช่ไหมครับ ปอกมันเฉยๆ ครับ บรรยากาศบิ๊กซีเลยนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่รับรองว่าล้นทะลักเลยนะครับ เนี่ย ครับบิ๊กซีเลย บรรยากาศก็โดนถล่มแบบนี้ครับพี่น้อง ก็ต้อง ให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับ เพิ่นเล่นดีเด้อ อยากเบิ่งผ้าแพร่มานี่ก็บ่ได้เบิ่งอยู่ เพิ่นก็โอ้ยเบิ่งดูพุ่นหนาวสั่น สร้างเพิ่นย่านไฟช็อตอาจารย์นักดนตรีไฟช็อต นักแสดง ให้เพิ่นเศร้า ครับ ดีแล้วล่ะ ได้เบิ่งพ่อยายาก็ล่ะ ได้เบิ่งโชว์จบอยู่ ครับมันสิเพิ่นสิเอาขนมาโชว์บ่ได้ก็เขาก็ค่อยเบิ่งใหม่ เพราะว่าขนเพิ่นสิเอามาโชว์บ่ได้มันเปียก ครับ แต่บัดนั้นก็ม่วน ม่วนครับพี่น้องม่วนคักๆใจเกินร้อยบอยศิริชัยม่วน บ่พลาดจักเทื่อเลยล่ะ ครับ พี่น้องก็กำลัง26 มีนาเจอกันครับงานฟรี บ้านเพีย บ้านวัดบ้านเพียเลย คนเยอะแต่วัดบ้านเพียก็กว้างอยู่นะ กว้าง
แล้วงานประตูหัวนะ แล้วงานประตูนะ
ดูครับคน ดู ตรงที่ผู้ชมนั่งนี่ก็เป็นโรงที่จอดรถครับมันก็พอนั่งได้ แต่ว่านักแสดงแสดงไม่ได้ครับ ฝนมันหนักมากแล้วก็ลมแรงด้วย แล้วก็วังสะพุงก็น้ำป่ากำลังมาครับ น้ำป่ากำลังมา ครับก็ ต้อง ขออภัยในความ ไม่สะดวกฝนฟ้าเป็นธรรมดาครับของฤดูกาลฝนฤดูฝน ก็เกิดความเสี่ยง ทั้งผู้ มาลำทั้งผู้รับเหมาทั้งผู้จ้างคนมา เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ มาเอากันครั้งใหม่ครับพี่น้อง ครับ ลานนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลานนี้ถือว่าโอเคเลยถ้าได้แบบนี้ลานปูนเนี่ยมันไม่เละ มีหลังคาให้ด้วยครับ ผมก็จะกลับเหมือนกันครับ ฉากหมอลำใจเกินร้อยนะครับ หมอลำใจเกินร้อย ฉากก็สวยครับถูกแสงถูกสีแล้วสวยแต่เสียอย่างเดียวมันมีไฟหลอดหนึ่งที่มันสาดลงมานะ สาดลงมาถูกตาแล้วมันแสบตามาก ครับกระพริบตาเลยต้องกระพริบตาแสบตามาก ครับ สาดมาใส่ท่านผู้ชมเลยแสบตาจริงๆครับ ไอ้แสงสีขาวครับ แค่นั้นแหละ ครับ แสบตามากผม น้ำตาไหลเลยครับ แสงสีเสียงนี่ปีนี้แสงสีเสียงนี่ แต่ละคณะเหมือนกันเลยครับใช้ไฟเหมือนกับไฟที่หมอลำซิ่งที่มันสาดลงมาจากเวที แล้วก็มาถูกสายตานี่แสบตามากของระเบียบก็มีของ อีสานนครศิลป์ก็มีคณะนี้ก็มีครับ เรื่องไฟครับ ปีก่อนๆนั้นไม่มีไฟที่สาดลงมาทำให้แสบตาครับ ปีนี้มีครับ ก็หลายคณะก็คงจะ ทำไฟแข่งกันนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ พี่น้องก็ยังจับได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าฝนครับ หลายคนก็กำลังค้างจิบบงจิบเบียร์ กำลังได้ที่ครับ ฝนมันมาแรงจริงๆครับหนักจริงๆ ครับ ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ชมครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีหมอลำใจเกินร้อย แสดงฝ่าสายฝนครับบอยศิริชัย